ทหารเรือ
เรียนท่านแม่ทัพ ข้ามน่านน้ำนี้ไปอีกสิบห้ากิโลทะเลก็ถึงรังของจางเป๋าใจแล้ว
ซุนเซี่ยวไฉหน้าน้ำแถวนี้วังน้ำวนเยอะหินโสโครกใหญ่ ดีที่เจ้านำทาง ไม่งั้นแล้วก็
เอ๊ะ
ลิ้นไม่มีกระดูกซุนเซี่ยวไฉ
โจรสลัดอย่างพวกจางเป๋าใจโหดร้ายมากปล้นเรือชิงของไปแถมยังโยนคนลงทะเลปล่อยให้ตายทั้งเป็น
เจ้าจะบอกว่า คนบนทะเล เป็นพ่อค้าที่ถูกจางเป๋าใจปล้นเหรอ แม่ทัพทหารเรือหันหยก
เรือหลวงลำใหญ่มาก ถ้าข้าได้ครอบครองแล้วก็ บารมีเรื่องลือแน่
เอาอย่างนี้สิท่านแม่ทัพช่วยพวกเขาขึ้นเรือเราจะได้รู้จำนวนโจรสลัดของจางเป๋าใจ
ดี ให้ทหารลงไปช่วยพาเขาขึ้นเรือ
ครับแม่ทัพ
ครับ
อะไรอ่ะ
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ที่นี่ที่ไหน
ซุนเซี่ยวไฉ แม่นางคนนี้เป็นใคร เป็นทหารหรือว่าโจร
หาถามข้าเหรอให้ข้าถามใครเหรอ
สั่งการลงไปเตรียมยิงปืนใหญ่ป้องกันหลุมพราง
ปืนใหญ่พร้อม
ครับ
ระวังนะ
โอ้
ขอโทษ
โอ้โห เจ็บตัวแสบเฮ้ย
ขอโทษ ขอโทษที
เจ้ามาจากไหนเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
เราแกล้งเป็นศพลอยน้ำตบตาทหารชิงอะ
ทำเสียเรื่องหมดเลยทหารชิงรู้แล้วว่าเราเป็นโจรสลัดอะ
ไม่ใช่พวกพ่อค้าแต่เป็นโจรสลัด
เฮ้ยเสร็จกันเสร็จกันโดนจับได้แล้วสิ
แผนซ้อนแผนเหรอ ทหารจับไส้ศึกเอาไว้
ครับน้อย
เตรียมพร้อมยิงเลย
风一吹起蔽天的巨浪，剑眼下破开前方。